สวัสดีค่ะพี่จิ๊บสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ นี่รถเหลือง ไปรับแต่มาจากงานคมชัดลึกอวอร์ดเมื่อคืนนี้
ใช่ค่ะเรียกว่ายาวนานมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดก็เลยไปนอนที่นู่นซะเลยแล้วก็นั่งรถมาตอนเช้าเลยนะคะเพราะว่างานนี้ค่ะมอบกันสามประเภทด้วยกันนะคะนั่นก็คือในประเภทของเพลงไทยลูกทุ่งค่ะแล้วก็เพลงไทยสากลนะคะ
ใช่นี่ไง รถไปรับมาแล้ว ค่ะ
แบบภาพยนตร์นะคะแล้วก็ละครเองนะคะรวมไปถึงรางวัลพิเศษ Popular Vote ด้วยเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศของงานเมื่อคืนนี้กันเลยดีกว่าค่ะก็เรียกว่ามีดาราทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะเดินทางมาเราไปเริ่มกันที่รางวัลประเภทเพลงลูกทุ่งนะคะประกาศช่วงบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ถนนรางน้ำค่ะงานนี้นะคะก็ได้สองพิธีกรนะคะไฮอาภาพรและยิ่งยงยอดบัวงามมาสร้างสีสันและโชว์บนเวทีแน่นอนว่าหลายๆคนรอคอยนะคะเรียกว่าคัดตัวท็อปของแต่ละวงการมาเลยอันนี้คุณสิริพรอำไพพงศ์นะคะก็มาร้องเพลงโชว์ด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะรางวัลลูกทุ่งนะคะศิลปินลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมนะคะได้แก่คุณไผ่พงศธรนะคะ อันนี้เป็นโชว์อยู่นะคะศิลปินลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมค่ะคุณชุติมาหลานย่าโมนะคะเธอคนนี้นี่กวาดหลายรางวัลมากเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นคืนของเธอเลยนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะรางวัลประเภท Popular Vote นะคะศิลปินลูกทุ่งยอดนิยมค่ะก็เป็นของหนุ่มจากอดีตบ้าน Aof
อื
ก็เลยยังมีฐานแฟนคลับคอยโหวตกันอยู่สำหรับอ๊อฟ
ม
ศุภณัฐได้มาแล้วสามตัวซ้อนสำหรับคมชัดลึกอวอร์ด
โอ้โห
Popular Vote เพลงไทยลูกทุ่งนะคะก็ยินดีด้วยนะคะซึ่งความจริงเขาก็บอกเหมือนกันนะว่าปีหน้าเนี่ยก็อยากจะมารับอีกแต่เดี๋ยวลองดูว่าผลงานเพลงที่จะออกมาเนี่ยจะสามารถเข้มข้นคุณภาพดีพอที่จะทำให้เขาได้รับรางวัลในหมวดของยอดเยี่ยมหรือเปล่า
อื ม
เพราะว่าอย่างที่บอกกันค่ะอย่างที่ทราบนะคะเวทีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆพี่จิ๊บและดารานักร้องเนี่ยก็อยากได้กันหมดเมื่อวานคุยกับคุณหลิวอาจารยาคนลูกทุ่งก็บอกว่าอยากได้บ้างเดี๋ยวจะตั้งใจทำผลงานนะเพราะว่าเขาจะจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะคะแล้วก็มี
ใช่ค่ะ เจ็ดคนน่ะ
มีกฎเกณฑ์อ่ะคือมีรางวัลนะคะเพลงไทยยอดยอดเยี่ยมเนี่ยเพลงไทยลูกทุ่งยอดเยี่ยมเนี่ยไม่ให้ใครเลยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
คือไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ให้คือคัดคนเข้ารอบมาแต่พอมานั่งกรรมการนั่งฟังวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยไม่ได้ก็ไม่ได้
นั่งฟัง แล้วฟังหมดนะคะดิฉันเคยคุยกับคณะกรรมการเนี่ย สมมติว่าเนี่ยหมดหมดวันนี้ไปแล้วนะ
ค่ะ
วันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงปีหน้านะงานปีหน้านะ ประชุมกันตลอดรอดฝั่งนะ คือทุกครั้งทุกเดือนนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะคือความเข้มข้นทำให้รางวัลนี้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อยู่มาถึงสิบปีนะคะ
นี่นะคะ ค่ะ
เอาละค่ะช่วงเย็นก็เริ่มต้นความสนุกสนานขึ้นกับรางวัลในประเภทเพลงไทยสากลยอดนิยมนะคะก็มีทั้งยอดเยี่ยมแล้วก็ยอดนิยมนะคะสำหรับยอดเยี่ยมเนี่ยก็เป็นของวง Big Ass นะคะก็เรียกว่ามารับรางวัลไปกับนักร้องนำคนใหม่นะคะส่วนนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมนะคะก็ได้แก่หนุ่มกันณภัทรอินใจเอื้อนะคะอ่านี่มีโชว์ของ
อืม
Big Ass เรียกว่าทุกคนน่ะดาราเนี่ยรีบมาเพราะจะมาดูโชว์ค่ะคือในช่วงต่อไปเนี่ยเป็นหนังเป็นละครแต่คนที่หนังละครเนี่ยรีบมาตั้งแต่ช่วงเพลง
ค่ะ อืม
คือตั้งใจจะมาดูเพราะว่ามัน
ก็ดูคอนเสิร์ต
มันสนุกจริงๆนะคะคือโชว์แต่ละโชว์จัดมากันแบบเต็มที่นะคะส่วนกันนี่ก็เรียกว่าเบียด พี่ๆน้องๆนะคะเบียดแกงส้มนะคะเบียดโตโน่นะคะพระโตโน่นะคะ
โอ้โหอยู่อยู่กันแบบว่าครอบครัวเดอะสตาร์เลยเหรอฮะ
ใช่แล้วก็ยังมีมี Aof มาชิงนิดหน่อยนะคะมีคชาเข้ามาแจมมีต้นเข้ามาแจมนะคะยังไงก็ยินดีกับกันด้วยนะคะสองปีซ้อนค่ะกันนภัทรอินใจเอื้อนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ
อ๋อ
นี่นะคะคือภาพบรรยากาศนะคะแฟนคลับเยอะมากพี่จิบเยอะมากๆนะคะ
ไม่รู้มีคุณอุมาพรหรือเปล่านะ
คุณอุมาพรกรี๊ดอยู่ที่ออฟฟิศเพราะว่าต้องอ่านข่าวนะคะอ่าละค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องของศิลปินชายเดี่ยวยอดนิยมนะคะคุณเล็กกริซี่คาเฟ่ค่ะคนนี้ก็เจ้าประจำเลยนะคะแล้วก็ยังมีศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยมได้แก่คุณสุภัทราโกราชนะคะจากอัลบั้มภาพรักค่ะ
โอ้พี่เล็ก
นี่คุณเล็กนะคะ แล้วก็ยังมีศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมค่ะฉลาดฉลาดนี่ชันดีนะคะจากสังกัดแพนด้าเรคคอร์ดศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมทีโบนค่ะเพลงไทยยอดเยี่ยมนะคะเมฆใต้น้ำนะคะของคุณเล็กอีกแล้วและอัลบั้มยอดเยี่ยมนะคะยี่สิบห้าปีมีหวังของพงศิษฐ์คัมภีร์นะคะเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมค่ะปั่นฝ้ายบรรเลงโดยดนูฮันตระกูลนะคะเออรางวัลนี้เขามีเพลงบรรเลงด้วย
อืม
ให้เพลงบรรเลงด้วย
คุณเล็กนี่ได้ไปสองรางวัลเลยนะคะสำหรับสาขาของเพลงนะคะ
ใช่ค่ะ ยังไม่หมดนะเพราะแกไปเล่นไปเล่นภาพยนตร์
ให้คุณเป็นให้คุณคงเดชไงใช่ไหม
ใช่นะคะ แต่เพียงผู้เดียวนะคะอ่ะตอนนี้จากเรื่องของเพลงนะคะเราไปต่อกันเลยนะคะสำหรับเรื่องของภาพยนตร์กันบ้างนะคะภาพยนตร์ยอดนิยมนะคะอ่าภาพยนตร์ประเภทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมก่อนนะคะบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะก็ตกเป็นของภาพยนตร์เรื่องสามสิบหกนะคะซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ได้รางวัลยอดเยี่ยมไปด้วยนะคะในปีนี้ก็เป็นหนังอินดี้
อืม ค่ะ
นะคะของคุณเอ่อเขียนบทโดยคุณนวพลนวพลธำรงรัตนฤทธิ์นะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องสามสิบหกแล้วก็ยังมีนะคะนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมค่ะจากภาพยนตร์เรื่องแต่เพียงผู้เดียวนะคะคุณปริญญางามวงวานนะคะแล้วก็ยังมีนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะคะ พี่ป๊อกปิยธิดานะคะจาก Together วันที่รักนั่นเองนะคะแล้วก็นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมพี่น้อยกฤษดาสุโกศลแคลบใช่ค่ะจากหนังอันธพาลนะคะผู้กำกับยอดเยี่ยมค่ะคุณคงเดชนะคะได้ไปจากเรื่องแต่เพียงผู้เดียวนะคะ
น้อยวงพลูใช่ไหมอืม นำหญิงนี่คุณเพ็ญพัก
เพ็ญพักศิริกุลได้ไปนะคะจากรางวัลนำหญิง จากเรื่อง It Gets Better ไม่ได้ขอให้มารักนั่นเองนะคะ
อืม พี่คงเดชคงดีใจนะคะเพราะว่า
แกเข้ามาหลายรอบแล้ว
แกเขา ใช่
แกบอกเหมือนกันว่าแกเข้าชิงมาหลายทีไม่เคยได้เลยแกก็เลยไม่ค่อยหวังอะไรนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วหนังเรื่องนี้ก็ก็ทำทำปรากฏการณ์ใหม่นะคือเป็นหนังอินดี้ที่คนดูเยอะมาก
ใช่ค่ะ
นะฮะ
นี่นะคะผู้กำกับก็มานะคะนี่พี่ต่ายแบบเซ็กซี่มาก
สวยจังเลยอ่ะ
เพราะว่างานเมื่อคืนนี้เนี่ยเขาเป็นธีมแบบว่าวิบวิบวาววาวเป็น
อ๋อ
metallic นะคะดาราแต่ละคนเนี่ยก็อย่างที่บอกว่างานมันสนุกจริงๆเพราะว่าให้เกียรติแต่งตัวเลือกชุดกันมาก็เข้าธีม
อืม
เข้าธีมกับงานด้วยนะคะ เอาละค่ะยังเหลืออีกนะคะสำหรับเรื่องราวของละครนะคะละครเข้มข้นมากๆค่ะพี่จิ๊บเข้มข้นมากๆเพราะว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยมีละครดังนะคะอย่างเช่นแรงเงาเข้าชิงหลายรางวัลด้วยกันบ่วงเข้าชิงหลายรางวัลด้วยกันรักคุณเท่าฟ้าเข้าชิงหลายรางวัลด้วยกันนะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
ผู้ที่ได้รับรางวัลในเรื่องของละครค่ะ เดี๋ยวเราไปดูละครกันต่อนะคะ ก็เป็นละครเรื่องบ่วงนะคะจากค่ายบอร์ดแคสนะคะที่คว้าไปเยอะที่สุดเลยนะคะสำหรับละครโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมคุณเหมียวชมัยพรจตุรพุทธนะคะแล้วก็ยังมีละครยอดเยี่ยมด้วยนะคะแล้วก็ยังมีนะคะพีแพงค่ะนุ่นศิรพันธ์นะคะก็ปาดหน้าปาดหน้าเจนี่เทียนจากมุนินมุตาของเรานะคะแล้วก็ปาดหน้าพิงกี้สาวิกาบีน้ำทิพย์เข้าไปรับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะโดยปีนี้พลอยเชอร์มานก็มามอบนะเพราะว่าชมพู่เนี่ยติดถ่ายละครอยู่ที่เชียงใหม่ก็เลยไม่ได้มานะคะนี่ค่ะผอ.ค่ะก็ไม่ทำให้เสียชื่อเสียงของกระทรวงนะคะ
น่ากลัวมาก อืม
<laughs> ก็คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปได้สำเร็จค่ะ ส่วนละครยอดเยี่ยมนะคะละครยอดนิยมนะคะก็ตกเป็นของนะคะ ธรณีนี่นี้ใครของ
อืม
นะคะยาย่าก็ขึ้นมารับรางวัลนะคะร่วมกับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดนิยมด้วยค่ะ ก็ถึงแม้ว่าแรงเงาจะไม่ได้แต่บ่วงของพี่น้องก็ได้ไปด้วยก็คือเป็นบอร์ดแคสต์เหมือนกัน
ก็ของบอดแคสต์ทั้งคู่นะฮะ
ก็เป็นปีแห่งปีแห่งคุณภาพของบอร์ดแคสต์นะคะทำละครออกมาเนี่ยเรียกว่าติดตั้งตั้งสองเรื่องแล้วแต่ละเรื่องติดในหลายๆตำแหน่ง
ช่องสามมาแรงนะนะ
ใช่แต่ว่าของช่องเจ็ดเนี่ยเขาก็มีส่งเวียสกลวัฒน์ส่ง
อืม
มีทางด้านของวีวีรภาพมาชิงด้วยนะใครบอกว่าแบบเออไม่มีช่องเจ็ดเลยมีแต่ช่องสามหรือเปล่าไม่ใช่ก็
ค่ะ
ปะปนกันคือ
คือไม่ไม่ต้องกลัวว่าเรานี่จะลำเอียงเพราะว่าเราไม่มีที่เราไม่มีละครรัฐของตัวเองคือเราเป็นสื่อกลางจริงๆนะคะ
ใช ใช่ค่ะ แล้วก็ตั้งเป็นคณะกรรมการแล้วคณะกรรมการก็ดูละครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังกันดูกันแบบตั้งใจดูนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวมีภาพตอนหน้างานสักหน่อยหนึ่งไหมคะสำหรับชุดชุดสวยๆของเหล่าดาราในธีมแมททลิกมาปิดท้ายกันนะคะ
ใช่ อืม อ่า ยินดีด้วยนะคะสำหรับทุกรางวัลเลยนะคะแล้วก็หวังว่าปีต่อไปจะสร้างผลงานให้เราได้ชื่นชมมากกว่านี้อีกนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้พลอยเชอร์มานนะคะ ชุดข้างหน้าไม่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวดูข้างหลังนะคะ
โอ้โห
แหวกไปประมาณจะถึงก้นกบอยู่แล้วนะคะพี่พลอยนะคะแต่ก็สวยมากนะคะ
ดูเรียบร้อยนะ
ดูเรียบร้อยดูหลังอ่ะป๊าบเป็นไงคะเรียบร้อยไหมอ่ะเจนี่พลอยแหวกหลังเจนี่แหวกหน้านะคะ
นี่ เจนนี่มาด้วย
ก็มาในมาดของ มุนิน
อ่า
นะเปรี้ยวๆเซ็กซี่หน่อยสาวโสดก็แบบนี้นะคะ ดูเหงื่อออกเยอะหรือว่าทา glitter นะ
น่าจะเป็น glitter นะ
<laughs> นี่ค่ะหมวดลูกทุ่งก็ glitter กันมาเต็มนะคะ
โหนี่มาเป็นขบวนเลยนะฮะ
คุณมนสิทธิ์คำสร้อยนะคะแล้วก็ศิลปินลูกทุ่งด้วยค่ะ
อืมอ่า
ก็ขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะคะบางคนได้ไม่ได้เข้าชิงไม่เข้าชิงก็มาแต่งตัวสวยๆมาพบเจอกับพี่น้องสื่อมวลชนใช่ค่ะ
สปิริต นะคะปีหน้าเอาใหม่นะคะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับข่าวข้นรับอรุณวันนี้นะคะเราสองคนลากันไปเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ